สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยมาสายหน่อยเด้อนะครับ สำหรับแนวทางรวมน้อยพอลี่นะครับเนาะ คือเมื่อวานนะครับหมอรวยขึ้นไปนวด นะครับครูบาอาจารย์อยู่ อำเภอภูพานนะครับตำบลสังข้อนะครับจังหวัด สกลนครนะครับพอดี ถวายนวดแล้วก็ มานวดน้ำ เศร้าน้ำนะครับแล้วก็ ติดนวด กระเจ้าน้ำเนาะนะครับก็เลยเสียเวลาหน่อยไม่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้นะครับ ก็เลยเพิ่งจะได้แนวทางนะครับพอดีเพิ่นก็ส่งมามาแต่เช้าละนะครับหมอรวยยากจังหน่อย ก็เลยช้าจังหน่อยนะครับสำหรับแนวทาง รวมน้อยพอดีนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาผู้เพิ่นเคยถาเคยคว้างผู้เคยเล่นน้ำซุมือนะครับ แต่คงรอกันอยู่นะครับสำหรับแนวทางรวมน้อยพอดี ในวันที่หกเมษายนสองห้าหกแปดนะครับ เอาพี่น้องตามกันต่อนะครับสำหรับผู้ รอคอยกันนะครับเพิ่นก็ว่า บ่ได้เห็นของพอลี่ก็สิเป็นบ่แล้วเนาะนะครับบางคนเพิ่นก็ถาเพิ่นก็คล้อง ผู้เพิ่นมักเลขรายวันนะครับ หาเงินนำเสาเอาเงินนำมาแลงพอลี่ว่านะครับ เอาตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ นี่แหละนะครับหมารวย ตัดลงให้แล้วเด้อนะครับสำหรับพอลี่นะครับผู้ใดมักก็เฝ้าจับเฝ้าจองหาซื้อหาเด้อนะครับ ก็ตามนี้แหล้วนะครับเนาะอืมขอโทษขออภัยจักหน่อยนะครับมื้อนี้มาซ่าอีหลีนะครับพอรวยยากนะครับ เนื่องจากว่าล่ะนะครับ เฮ็ดสองอาชีพนะครับ อาชีพหนึ่งก็คือหมอนวดแผนไทยนะครับ ก็คือ ถวายนวดครูบาอาจารย์ครับผ่อนคลายเพิ่นนะครับ ทั้งเอิ้นใส่ทั้งไกลทั้งไกลเนาะ บางที่ก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์ สกลก็มีพี่น้องเอ้ยนะครับบางทีก็ไปซอยเหลือครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเนาะเพิ่นอยากให้หมอรวยนี่ไปถวายนวดให้นะครับ ก็ บางที่ ก็ได้ไปทางไกลนะครับแต่สิมีช้ามีหลุดมีเร็วแน่นะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับอีกงานหนึ่งก็เฮ็ด ช่อง หมอรวยช่วยได้เนี่ยครับหมอรวยปันโชคแบ่งปันวีปันปันน้องนะครับสำหรับแนวทางดีๆนะครับ ผู้ใดรอคอยก็ต้องขอโทษขออภัยจักหน่อยนะครับ อืม นะครับมันคือว่าแหละนะครับซุมื้อเฮ็ดงานหน้าเดียวบ่พออยู่พอกินได้อพี่น้องนะครับ ให้สิเฮ็ดแต่นวดนะครับก็บ่มีซุมื้อนะครับ หรือมีซุมื้อก็แฮงบ่ถึงเนาะครับเนาะหมอรวยก็เลยได้มาเฮ็ด ช่อง YouTube นำนะครับ ก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งนะการ หาเงินหาทองของหมอรวยนะครับเนาะแต่ว่าก็นี่แหละนะครับก็บ่ลืมหาแนวทางนี้มาฝากมาตอนนึกเอานะครับไปใส่มาใส่ก็ได้สาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเอาชมเช่นกันสิลงคลิปเด้อนะครับมาด่วนๆสำหรับแนวทางพอลี่วันนี้ก็ให้โชคให้มานนะครับเด้อนะครับสู้จะได้ก็ให้โชคให้มานในมีเงินใส่ใส่สงกรานต์สู่สุคนเด้อนะครับสำหรับแนวทางพอลี่ขอบคุณพอลี่หลายที่ส่งแนวทางมาให้เด้อแต่เช้าแต่ว่าหมอรวยก็ยาก นะครับคือว่าแล้วนะครับซอยครูบาอาจารย์นวดเทียละเทียกับชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ นวดแล้วก็เฝ้าตัดคลิปใหญ่นะครับตัดคลิป ช่องหวยใหญ่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี นำกันแทบบ่มีเวลาขี่รถลงมาจากภูพานมาฮอดบ้านนี่สองชั่วโมงกว่าเด้อพี่น้องครับร้อยกว่าโลนะครับ ก็เลยช้าแน่นะครับเอาต้องขอโทษขออภัยเอาขอให้โชคกันมานำในทางพอลี่เด้อนะครับสู่กันมาสุขคนสวัสดีครับ